สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม HoN นะฮะในโหมด CM นะครับกับ Hero Swiftblade กับอวตารใหม่นะมาน่ารีวายนะครับจากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan นะครับ
เฮีย ฉลาดว่ะเฮ้ย
เพื่อนขออีกรอบนึงดิ
เจ็ดวิเอสมันมันมันในใครสอง
มันรู้ว่ะมันรู้ว่ะ
เฮ้ยเดิน
เฮ้ย ไม่ทันว่ะปิงไม่ทันอย่าอย่ามันจะดึงมึงเข้าบ้านน่ากูบอกแล้วอย่า
อ่า
อย่าเพื่อนอย่า
เอ้ยไม่ตาย
กูบล็อกกูบล็อก ปิงไปเพื่อน มอตโตฮายะคือ
ไอ้เหี้ย
มอตโตฮายะคือ เฮ้ยกูได้ปิงกูตาย เฮ้ยโอ้โหกูกดกัดกดสองทัดเฮ้ยบัวแล้วไอ้วันนี้
เออ
บัวแล้วไอ้ปิ๊ก
มานามันไม่มีมานามันไม่มี
มานากูก็ไม่มีเหมือนกันปิ๊ก รีไวผู้นี้รีไวผู้นี้จะมาตายตรงนี้ไม่ได้
มันมีแล้วมานามันมีแล้วมานามัน
อ้าวเรียบร้อย
เอ้ยสวย
โดนกู
เรียบร้อย
โดนกู
<laughs>
กูรีไวคอมแมนไม่รีเกลไป
เกมไป
ไปเลยแล้วไปเลยแล้วไปเลยแล้ว เดอร์ฟาร์มเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่สเต็กคลิปสเต็กคลิป มานากูไม่พอปั่นนะกูกูสั่งยาสั่งมานามา
สั่งยามาแล้วใช่ไหมมึงอะ
ไม่รู้จริงหรือ
แล้วเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูกดผิดมากดหวาดฟ้าอีก กูจะสั่งมานามาให้มึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคล้ายๆกัน
อ่ะ
เดี๋ยวกูลากคลิปเดี๋ยวกูลากคลิปเดี๋ยวกูลากคลิปกูลากคลิป
ดึงคลิปดึงคลิปดึงคลิป งั้นกูไปเอาเวลก่อน กูให้โอกาสเฮ้ยนี่นี่นี่นุนุนุ
ให้มันฮะไม่กดไม่กดอะไรทั้งนั้น มึงต้องมาเป็นเหยื่อสังเวยดาบใบ มีดคัตเตอร์กู มึงจะแจกเหรอ ไม่โหวตไม่เคาะไม่รีไม่รีอะไรทั้งนั้นอะ
เอ้ยนิดนึงว่ะ ระวังนะ
เอาป้อมแตกเลยวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาตัวนี้ได้ปะ
ร้อยห้าสิบห้าเพื่อนสอง skill
เอาแค่ skill hook ก็ได้ ดึงมาก็ตายแล้วตี slow อะ
มันหลบง่ายดิ
เออ skill มึงมันมันช้านะ
เดี๋ยวโวขึ้นมาบนนะแบบเดินดื้อๆเลย
เอ้แต่บน เราเล่นชนะว่ะ
ไม่เป็นไร ได้อยู่
ปัญหาคือเป็นในฮาวนี่แหละกูรำคาญมันถ้าช่วงแบบ late game กับกลางเกมอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Swiftblade จะเป็นการปั่นนะครับสร้างความเสียหายนะแล้วก็ป้องกันเวทโดยสมบูรณ์นะครับ
เดโวเป็นบนนะเพื่อนเดินแบบไปเลยอ่ะ
skill สองเป็น skill passive แต่ว่าสามารถกดได้นะครับเวลาเรากดสามารถบล็อกการโจมตีธรรมดาได้สี่ครั้งนะครับมีคาถาฟ้านะ เวลาเราบล็อกได้เราสามารถ teleport ไปหาเป้าหมายแล้วก็
โอ้ไมล่า
slow สร้างความเสียหายนะครับ
มานาไม่มีด้วย
ถ้ามีคาถาฟ้านะ skill สามเป็น passive นะโจมตี critical นะครับ ส่วน ulti ก็คือ Swift Slash จะเป็นการโดดสับเป้าหมายสร้างความเสียหาย
ไม่เป็นไรตายละ
ถ้ามีคาถาฟ้าจะเพิ่มจำนวนการสับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ลด cooldown นะครับ
ล่างสาม
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
หามุมดีๆดึงอะเพื่อนแอบข้างป่าดึงอะไรเงี้ยนี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ฮ่าฮ่า
อยู่ตรงนี้ดึงมาดึงมาเฮ้ย
ดึงโดนว่ะ
กูไปไม่ได้กูติดมึงอ่ะไอ้เบง
มันเหวออะไรของมันวะ
ทำไงได้วะ
ถอยดิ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 ถอยก็ถอยก็ถอย
กูไม่มีรองเท้า
นึกว่าจะตีกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมา
อยู่ข้างป่า
มันคิดไงเอาไหนเห่าแครี่
โอ้โหมีเลยให้ฟังด้วย
มันอยู่ตรงนี้เองมึงลองดึงมันมาดิเพื่อนดึงมันมาดิ
<laughs> มึงดูเลือดกูกูเดินกูตาย
จิต ไม่ตายไม่ตายเชื่อเชื่อเชื่อมือหมอ
ไม่มันคือเดโว
ไม่ใช่ไมล่า
มีไหมมีเดโว เมื่อกี้กูเห็น
อือหืออือหืออือหือ
โดนโดนไม่โดนว่ะ
หายหมด
เยอะเยอะกูโดนแล้วไม่ โอ้โห
You should have accepted my cuddles.
มันเด้อผ่านะเพื่อนผ่านะผ่า เออ เออ
บวกเจ็บยับเลยว่ะ
โอ้กู ไม่ทันว่ะ นี่กูสับเลยกูสับเลยกูกด R รัวๆเลยช็อตเมื่อกี้กูย้ำยัง อุบ R กูแทบกระเด็น
กูเข้าใจแล้วว่ามึงย้ำจริง
เชี่ย
มันได้ยินเหรอวะ
<laughs> ตานี้ตัวดึงทุกตัวมาอยู่ในเกมเดียวกันว่ะ
อืมกันเลดเดโวพริซเนอร์ สวยมันจะเอากูอีกแล้ว แป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อนเลิฟ
กูตาย เอา
กูติดอะไรนี่
กดว่าซื้อซื้อ กดได้หมดเลย
แต่ฮีโร่เราโกงนะเว้ย
นี่
ไม่ถึงว่ะ
จีแม่ง
เอาไม่โดน
เฮ้ย
โอ้สวย
โอ้
We should team up again.
เออ คือบวกกันยับเลยอะ <laughs> ป้อมเปิมไม่สนกันแล้วเกมนี้ ไหนมันตายปะวะ ต้อง บี เค บี อะเกมเนี้ย กูว่านะ แม่นโดนไหนมัน skill หนึ่งใบจบเลย
บวกกันหนักหน่วงเกิน
กูฟาร์ม
Go
เก้านาทีเองนะเนี่ย สกอร์ยี่สิบต่อสิบห้าแล้วอะนี่แค่เก้านาทีแล้วเนี่ย
มิดวอลป่าวะ
มินวอลเวอร์ชันวิ่งเดินเล่นสามทางอะนะ โดนนะ นี่เขาก็ขยันพิมพ์ซะด้วย ไหนมีอะไรแล้วบ้างวะโอเคของยังไม่เยอะมาก
เฮ้ยเพิร์ล
ทำอะไรกันนะ
ไม่มีตันแล้ววะ เอ็นรอสวิปอะรอสวิปกันดิ
เฮ้ยลงลงคลิปหมดเลย
ไม่เอา
เฮ้อมันโฟกัสกู เฮ้อ
กลางนี่มันเดือดจริงๆป้อมกลางอะ
คาเลตมี
มีบิงใช่ไหม ว่าแล้ว
ชีพหายกูแล้วไง
ไกลไปกูซ้อมไม่ทันหรอก มันไกลไปอ่ะ
มันไม่ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้โหปาแม่นซะด้วย
ว่ากูโดนในฮาวสโมกแน่เลย
หนูเพื่อน
<laughs>
We should team up again.
มีวอนนะมันเห็นอย่างเงี้ยมีวอนนะปิงมีวอนมีวอนตรงนี้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ
ลองเช็คกูหน่อยครับเมื่อกี้มันดึงเลยอ่าจริงด้วย ไม่ดึงมาสวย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  กูกำลังไป นั่นกู damage จริงปะเนี่ย damage กูที่ทำได้จริงๆใช่ไหม
ไม่ได้
ไปเพื่อน
เด็กๆไปน้อง นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนล่องแล้วนี่บ้าหรือเปล่าแล้วเหรอ
เออ
กลับบ้านอะไรเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้ผมฮิวได้
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กูอยากกลับบ้านด้วยเลยวะ กูมีอันตีนะ กูมีอันตีนะ
บอกใครอ่ะ
มีอันตีนะมีอันตีนะแต่เพื่อนถอยหมดแล้วนะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กูว่าพวกเราต้องวิ่งด้วยกันแล้ววะ
ตามนั้น
รวมกันเราอยู่แยกกันเราโดนแนว
นี่ไง
โอ้ เออ โดนโดนเพื่อนกูมึงเจ๋งอะมึงเจ๋งมึงแจ๋วเออ ไมล่ากูเด็กเวลสี่แล้ว อะไรมันอะ
อืมไอ้
มึงวันไหนฮาจะมาหากูไหม
อยู่ล่างแหละ
อ๋อโอเคอยู่ตรงนั้นละ
คิดว่าตัวผมตายแล้วตอนแรก ไม่ตาย
เออเดโวมาว่ะ
กูกำลังวิ่งไปมันน่าจะเข้ากลาง รับสวัสดีกับทาฟ้าปะ
ตัวปลอมปะเนี่ย เฮ้ย
อยู่กับเพื่อนอยู่ปะในห้างมันเถื่อนแล้ว
แยกไม่ได้อะในฮาวแม่งน่ารำคาญ ผลักมาได้ปะผลักมาได้ปะผลักมาได้ปะ
さっきは随分と楽しそうだったな。もっと楽しんでくれよ。もっと楽しんでくれよ。
นี่ กูซับ
เด็กๆไปน้อง
ขอรู้นะ แต่ผมให้ขวดเดี๋ยวผมขอกดเอาเปล่า
เอาไม่เป็นไรเก็บไปเลยเก็บไปเลยผมปั่นนะนี่ก็หาแล้วใช่ไหม
ผมจะลดคูลดาวน์
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อันเดอร์กูสิบเจ็ด โอ้ โอ้ มึงดูมันทำกับกูดิ <laughs> ไม่ดูเขาเด็กงี้เหรอวะ จิตใจมึงก็มาหิดเกิน
ของแท้ของแท้
สแต็กคลิปไว้ให้แล้วกัน
อ้าวไอ้เจ อิเล็กทริกโดน
ช่วยไงวะได้กู
กูเวลน้อยกว่าในฮาวอ่ะตอนเนี้ย มันดักฆ่าเยอะ solo queue ระวังนะเว้ย
ทำเหี้ยอะไร
เปิดคนแรกเพื่อน
กูอยากได้กระทาฟ้าป่ะปิง
ตังกูอะ
ก็ตังมึงไงใช่
ไม่ได้คิวเลยไอ้เหี้ย
ก็ใช้ตังมึงไงไม่ได้ใช้ตังกูนะ
มันจะเข้าก่อนได้นะ
เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
ผมมีบัตรฟ้าต้นเดียวเอง เช็คเลยดีกว่า
ถ้ากูอยากเล่นทันเพื่อนกูต้องบิงว่ะ
เอาแล็บกันเลย
สับเลย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
สับหมดอ่ะ โอ้ โอ้
โอ้โหชุดเดียว
มันฉีดเกา หายได้ไหม เอ้ยทันเดอร์กูอยู่อืมช็อต
ไปด้วยดีแล้วงั้นอ่ะ
เรียบร้อย
ขาด spell อะมันมีเดี๋ยวต้องมี spell มีหวอนแล้วป่ะอย่างเงี้ย
เอาทุกตัวจริงๆว่ะ
เพิ่มไปเติมเต็มแล้วซื้อไปเพื่อนเลยปะ
ยังได้ป้อมบนจัดเลยกูอะ
เอาคองมาเหรอขึ้น
อีกสามร้อยสเปลอ่ะ
รอ spell ก่อนก็ได้เล่นเล่นรอ spell ก่อนก็ได้
ควรจะแตะ
กูอยากได้
เว็บไปทำเว็บเลย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ย
ดันบน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มันมาแล้วเพื่อนไม่มีติ จะได้สเปลเนี่ย
ในในฮาวอยู่ล่างในฮาวอยู่ล่างในฮาวอยู่ล่าง
เฮ้ยโดนดึง
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
เฮ้ยเราฝืนอะ
ถอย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  ผมมีสับอยู่อะ
มีผ่าก็ผ่าไหม
แล้วนึง โอเค อ่ะพอได้นะมา
さっきは随分と楽しそうだったな。もっと楽しんでくれよ。もっと楽しんでくれよ。
อืม
กูไม่เห็นได้ทำอะไรเลยเพื่อน
มันบอกว่ามดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้มันบอกว่า
ยืนชมพวกมึงคิว
ไหนลองทำให้กู
skill กูเวลาคีบแล้วกัน
สนุกไปซิ เดี๋ยวมันก็มาฉีดโคเด็กกูปั๊บแล้วนี่ฮะก็โดนใส่กูกูตาย
ป้อมหน้าน่าจะได้
โหในเฮากระจอกเลยทีนี้
สวยวะ
เฮียแม่งขัดกันเองไอ้สัตว์
นี่ในเฮาไม่ตายหรอเพื่อน
ได้เป็นได้ไม่พอมั้ง double โอเคโอเค
เก็บไปเลยเก็บไปเลย ตัดเลยตัดเลยมันกำลังวิ่งไปนะ
เดี๋ยวนะฮาวเก็บเป็นหนาวเลย
กูเลแป๊บ เข้าคลองเลยนะ เข้าคลองเลย
กูแทงให้ก็ได้นะปิง
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
อ๋อคาถาฟ้ากูอีกยาวไกลเหลือเกิน มานากูขนาดนี้กลับก่อนได้ไหมเนี่ย
ถอดฟ้าไปไหนหมดวะ
ผมซื้อมาสองต้นแล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ตีแล้วตีบ้านตีบ้าน
กูคิวตัวแรก
โอ้ไม่รู้จักเอาล่ะครับ
ลา
ขอบคุณครับไอ้ปิ๊กโอ ให้กูบินสวยๆหน่อยดิโหลจาน
เอาละจังเลย
คาถาฟ้าจะเอาไหมครับพี่
เอาครับพี่ครับขอโทษผมขอโทษพี่
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
อีพันสามเพื่อน
อ่าฮะ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
กูรู้สึกกูสับไม่ค่อยแรงเลยวะเพราะอะไรวะ ทำไมใน
ก็มึงยังไม่
กูรู้สึกว่าในโดต้าจักรนอตมันสับเวอร์กว่านี้วะ สับเวอร์สับแรงสับเร็ว
เนี่ยเดี๋ยวก็สับแรงแล้วเนี่ย
อืมนี่ double damage อะ
เก็บอันนี้ไปเนี่ย
double damage กูสับแรง
ในข้าวเมนูเนี่ย ประมาณร้อยตัว
ไอ้เหี้ยกูจะถึงอยู่แล้ว
รอคองอีกรอบปะเหมือนเราไม่ไหวนะขึ้นบ้าน
เออตีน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 
ผมแม่งไหลแล้วถอยเลย
ว่าต้องออกอายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวิปไหวไหมเนี่ย
กดสองสู้แม่ง จบ
ฮ่า แม่งหันมาฉีดกูอีกอะโอ้เจ๋งเข่งจริงๆ
ไอ้เหี้ยโดนลำแสงมิตรภาพ
ไปแน่นอนอะ มึงมันเหยื่ออารมณ์มึงรู้ป่ะ
กูอยากเป็นบอสแมปไว้แค่แต่เป็นตานี้เป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้หรอกมึงอะเป็นแค่ แมงบูบี้แมปก็พอแล้วมึงอะ
เศร้าใจว่ะมึงบูปี้กูอะ
แล้วมึงดูมอยล่าเดี๋ยวมันมันไปว่าเท่าอะไรแหละมันสักแต่จะเล่นร่างปลอมโคเด็กอย่างเดียวเลย
ไม่ให้คาถาฟ้าแม่ง ทำไงได้ เป็น skill specialist ของเขา
เฮ้ยเว้ยเว้ย specialist
พวกไม่ของไม่ไหวเว้ยเพื่อนจริง
เหี้ยแม่ง ให้เมื่อกี้มันวิ่งมา
เด็กๆไปน้อง
ป้อมได้นะป้อมได้ป้อมได้แต่สองป้อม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 
ๆบนเลย
ถ้าวิ่งกูนึกว่านารูโตะ
เหี้ยบอยล่าแม่งแรงจังวะไอ้สัตว์
เอาเลยโนะ ไม่ถึง อันนี้ถึง โดนอะไรวะเนี่ย
ขอโทษว่ะเพื่อนกูต้องตีบ้านก่อน
บ้านกันบ้านกัน
กูอยากจะไปช่วยมึงนะแต่กูต้องตีบ้านก่อนเพื่อน
แบบนั้นแหละ
เฮ้ย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
คาถาฟ้ากูให้มึงได้แล้วไอ้อีเวน
ขอบคุณครับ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 พี่ชายสุดหล่อ
จะมีไม่เกิด
ขอบคุณครับพี่ชายสุดหล่อเท่ของผม
ความล่ามันล่ามันไม่คอนหรอกดูท่านะ
ออก damage แรงๆมาให้ดูดิ
ผมล่างผมล่าง
กูจะออกเรียนเตี่ยวกูอยากจะบินสองรอบว่ะ
มันไม่คอนนะเนี่ย
มานาพอแล้ว
พอพอพอ แต่ว่าเกมมันน่าจะจบก่อน
Serial killer.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ แม่มันจะหอมฉุยเด็กๆไปน้อง
อย่าพิงไม่ได้
พี่บอกตรงๆนี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ไอ้สมเด็จแม่งโรคจิตสัตว์
<laughs> อะไรวะกูโรคจิตเหรอ
โนะโนะเตรียมมาใส่กูดิมันจะมาหากูแน่นอน
ว่า ไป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 มันคอนแล้วเพื่อนมันคอนแล้วไปแล้ว
เอา จบเลย <laughs>
<laughs> จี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 